ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ โอ้โห แล้ววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าโรดรี้ตัวฟรีที่เราใช้มาตลอดนะทุกคน ตัวหลักผมเลยนะตัวเนี้ย เป็นตัวฟรีที่คาดไม่ได้นะทุกคน โอ้โห แม่งโคตรจะเหนียวโคตรจะโหด ร่างนี้เนี่ยเป็นสไตล์ Anchor Man นะทุกคน โอ้โห ไม่มีหลุดตำแหน่งบอกเลย แล้วประเด็นคือแม่งเกมรับโคตรเหนียวแล้วจ่ายบอลโคตรแม่นนะโอ้โห สุดยอดทุกคน เป็นตัวฟรีที่แบบไม่สามารถขาดได้จริงๆว่ะ แม่งมันสุดยอดเกินนะดูดิ การจ่ายบอลมันอะโอ้โหจ่ายบอลสั้นนะเก้าสิบสี่อะจ่ายบอลยาวแปดสิบแปดโอ้โหมันถือว่าเยอะนะทุกคน เกมรับนี่แน่นๆเลยไม่ต้องเสิร์ฟ แต่ร่างนี้มันจะติดอย่างเดียวเลยคือ speed speed นี่ค่อนข้างช้าทุกคน แต่มันก็แลกมาด้วยกับ stamina ที่โคตรจะอึด แล้วก็เกมรับที่โคตรจะเหนียวทุกคน ถือว่าเล่นดีใช้ได้เลยทุกคนโหด skill จ่ายบอลครบนะ one touch pass through passing breaking pass โอ้โห คือดีเลยตัวนี้ทุกคน แต่ประเด็นคือมันตัวสูงไงแล้วมันแข็งนะทุกคน ยืนยืนตัวเดียวก็ไหวนะเนี่ย ผมเอามายืนกลางรับตัวเดียวแล้วทุกคน ไม่มีหลุดแน่นอนทุกคน เอาอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะทุกคน มันจะโหดจริงหรือเปล่า แล้วเราอยู่กันในเอมิเรตสเตเดียมนะทุกคน โอ้โหเป็นสนามนี้โคตรสวยทุกคน ผมปรับตอน winter นะ รู้สึกว่าสีมันสวยกว่าเดิม อุ้ย อุ้ย เมสซี่กู โอ้โห มาถึงกันได้บิดแล้ววะแหมผมใช้แบบไม่เคยได้เข้าจังๆสักทีนะเมสซี่บิด curler เนี่ย มันจะต้องชนเสาทุกรอบอะแต่เกมนี้ผมเอาซาร่าลงมายืนปีกทุกคน เอาเมสซี่ไปยืนกลางนะ อยากลองเล่นซาร่าบ้างไง แล้วทำไมไอ้นี่มันขอกูจังเลยล่ะ
That's good pressing, squeezing the play.
นี่ไงโรดรี้อยู่ทำงาน โอ้ โหหลุดอย่างนี้ด้วยสวย
Interesting ball. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
เปิดไม่ ได้ทุกคนเมสซี่จะมงไม่ได้ ส่งมา
Iniesta.
อินเตต้า
He's found some space.
โอ้โหติด เมสซี่บิด curler ขวา ไม่ ถนัด
The keeper has reacted superbly there.
น่าเราน่าจะยิงลอดม้วงกว่าเมื่อ
Messi really must be thinking what he has to do to score there.
กี้ไม่น่า เลย มาดิเนต้าก็ผิวนะเว้ย
Impressive figure, Oliver Kahn cuts.
โอ้เมสซี่มาอีกอะ
Yeah, they call him the, the typewriter, and the reasons are, are fairly obvious.
เฮ้ยเฮ้ย อะไรแหละล้นล้นทุกคน โรดี้มาเองวะ
His personality's going.
ขอส่องเอง อือหื อ
It's run loose. Who's going to get there?
ยิงไกลก็ดีอยู่นะ มันยิงแรงนะทุกคน มันไม่ได้มีดีแค่เกมรับนะ เฮ้ยทำหน้า
And here's Messi.
ทำหน้าอะไรกู
And he's
ดู minimap ไปเลย เสียจังหวะเลย <laughs> กำลังได้บุกเลยเมื่อกี้
Rodri.
วันทู
Your impression so far, Jim? Yeah,
โอ้โหแล้วโรดรี้มากูขอส่องเอง เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับโรดรี้ ขออีกทีนึง ประตูมันเหนียวทุกคนโอลิเวอร์คาร์ ล้างแจกฟรี แต่ก็ไม่ได้ใกล้กาอะไรเลยนะ จากที่ผมเจอมาแล้วหลายเกมอะ เฮ้ยเฮ้ยโรดรี้กูมาเยอะวะ มึงเปิดช่องให้โรดรี้กูเยอะเกินไปแล้ว เปิดช่องให้โรดรี้กูเยอะยังไงก็เสร็จดิ โรดรี้มันยิงแรงอยู่นะไงทุกคนโอ้โหร่างนี้โคตรหล่อ แล้วว่าไม่ผิดหวังนะร่างเนี่ย เป็นตัวฟรีที่คาดไม่ได้ทุกคน เอายืนตัวกลางรับตัวเร็วนี่เหนียวๆนะทุกคน คือว่าไม่หลุดอะเอาอยู่อะ มันสไตล์มันผมว่ามันคล้ายๆวิเอร่าว่ะ ไอโรดี้เนี่ย แต่มันไม่ได้ไวไงทุกคน อุ้ยเมสซี่กูมา อุ้ยโอ้โหฟิฟแฟบ แล้วซาร่ายังได้อยู่ ยังไงล่ะโมเมนตัมที่บิงกูทำงาน โอ้ยโอ้โหผลด้วย เอาเอาซาร่าก็ไม่ลงเลยกูปั้นเอง โอ้โห ออก มันเอาซาร่าผมไม่ลงว่ะไงทุกคนโมเมนตัมดิบบิ้งทำงาน ไอ้ซาร่ากูมันแข้งเหรอเมื่อกี้ <laughs> งงเลย ซาร่ากูแข่งใช่เลย ปกตินี่บางเฉียบเลย โอ้โหจ่ายบอลอย่างนี้ หมดว่างเลย ไล่บอลไปเนต้าโอ้สวยแล้วดิ ยกไป เชี่ยเนมากูช้า โอ้โห มันลงก้อนเมื่อกี้ เราคุณยอดกูขึ้นมาซะสูงเลย หลุดไหมเนี่ย โอ้โหเยี่ยมตอกลบอีก สวยสวย ปีกซาร่าว่าง ยังไง เดินมาทันแล้วปั้นโค้ง ไม่พลาด ลูกเก่งของพี่ซาร่ากันนะทุกคนลูกนี้ ซาร่าเนี่ยมันเก่งลูกนี้ทุกคน ชีวิตจริงก็ลูกแบบนี้ก็เห็นบ่อยๆนะ คือเป็นลูกโปรดเลยอะ ถ้าได้ยิงลูกนี้นี่ยังไงก็เข้าอ่ะเออ ตัดเข้าในแล้วปั้นเนี่ย ของชอบซาร่าเลยแหละบอกเลย โอ๊บ มีคอตาโกต้ากูมันเหนียวจริง แหมตัวฟรีก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ รู้สึกว่าเอ็มบัปเป้เราทำอะไรไม่ค่อยได้หรอวะอุ้ย เชี่ยโอ้โหมันใจสวยเกิน ถ้าเป็นงานนี้ผมว่าน่าจะเป็นประตูนะ เอ็มบัปเป้ผมไม่หาบอลไม่เจอแล้ววะ ไม่น่าเลยทุกคน อุ้ยแล้วปล่อยบอลลอกกูเอง
Oh, he's found support out wide.
ตัดเข้าใน ซาร่าทำช่องไปแล้ว
Mbappe. Mohamed Salah.
เต็มข้อ อื้อหือแม่ง เสียไปเฉย
It's loose and there's a race for the ball. Oh, there's a probing ball.
ที่ไงแมทอัพกูทำงาน อุ้ย อะไรเนี่ย
Messi.
เมสซี่ โอ้โห
It's anyone's ball now.
เฮ้ยซาร่ากูได้ อยู่ ต่อกลับมา เป็นไว้โยน
White has crossed into the middle.
โอ้โหเหี้ยไม่ล้ำหน้าด้วย อุ้ย พลาด
Bumps him off it and wins back the ball.
โอ้โห เมสซี่กู
Barcelona with this two-goal lead. They're certainly looking much the more assured side.
สองคนแม่งแย่งไม่ได้แล้วกูจะรั่วเลย
The attendance for this match was
อะไรวันนี้อ่ะ
Cristiano Ronaldo.
อุ้ยโทนี่ดำกู แข่งจัดเลย
There were better options before the ball was lost.
มาดิ
Easy to say from up here, I know.
โรดี้ ยกไป อุ้ยแล้วโอ้โห
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
ยกสวย โยนดิ ใจเย็นๆใจเย็นๆโร
Iniesta.
ดี้
He's got for goal!
อื้อหื
Oh, the ball's run loose here.
อ จะให้ได้ซ่องเชียว มาดิ
Rodri being hounded and
โอ้โห โรดี้กูรอดม่วงเลยอย่างงี้
he's tried one!
โอ้โหเชี่ยประตูโกงมึงเดียวกัน อ้าว อะไรเนี่ย โอ้โห ยิงแม่งสามสี่ลูกไม่เข้าเฉยเลย
Udogie
มันยิงแรงจริงนะแต่ว่า <laughs> มันไม่คมทุกคน
forward.
มันคือตัวรับมันเริ่มจะให้มันยิงคมถ้ากองหน้าก็ไม่ใช่เรื่องนะทุกคน
Out for a throw-in.
แค่มันยิงดีก็บุญแค่ไหนแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ดีแคนไลท์ทุกคน ผมรู้สึกว่าดีแคนไลท์แม่งมัน
Adeyemi, shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
มันหลุดบ่อยไปหน่อยทุกคน โรดรี้เนี่ยมันมันไม่หลุดตำแหน่งนะทุกคน
And it's Neymar.
อุ้ยแล้วเนย์มาร์กูมาอย่างนี้ สับหลอก
Neymar going face to face with his great rival.
อุ้ย โอ้โหเป๊ะกูลำนะยัดแม่ บุกว่ะ ต้องบุกสักคลีหนึ่งแหละ ในเมื่อมันบุกมาแล้วก็บุกส่วนเลยนะทุกคน ชิป อุ้ย สวย โอ้โห ซาร่ากูมาอย่างนี้
Mohamed Salah providing an outlet on that flank.
ถึงไหมเนี่ย
No, that was never going to make it.
ไม่ทันว่ะ เมสซี่กูถ้าทำวิ่งทำช่องหมดแล้วเมื่อกี้ อุ้ย โอ้โห โรดรี้กูทำดี โอ้โห อย่างงี้มึงโดนกูแน่อย่างงี้
Iniesta. Mbappe.
โอ้ย บาเป้ โอ้โห เสียดายจัดเลย เฮ้ย เราเรายังได้ว่ะทุกคน
Throw in.
มาดิ โอ้โห ไม่น่าเลย
Mohamed Salah really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
เอ็มบัป เป้กูทำอะไรไม่ได้ว่ะวันนี้ หาบอลไม่เจอเลยเอ็มบัป เป้
Van Dijk leaps over and intercepts.
โอ้โห ก็ยังไม่ถึง อุ้ย สวยโรดรี้
And it's Iniesta.
อีเนสตากูยังไงล่ะ จ่ายไป อุ้ย โอ้โห ล้ำหน้า ไอ้เหี้ย
Rodri finds himself offside.
โอ้โห ไม่น่าเลย แม่งไม่น่าส่งเลย โอ้โห แม่ง เอ้ย เอ็มบัปเป้มันชอบวิ่งทะลุช่องไปนู่นวะ กูไม่เข้าใจ เอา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 
And here's Mbappe.
ลูกผิดพลาดเลย
Neymar.
ลูกผิดพลาดเลยอุ้ยโอ้โหเชี่ยขิมมิดแม่งแมทอัพลอยนะไอ้สัตว์
Ceballos.
โหมัน รู้อ่ะทุกคน
Time added on four minutes.
เชี่ยมัน match up รอกูเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทันไหมทัน
Challenge just a bit on the firm side.
ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ทันมาทุกคน
And that's that.
ไอ้เชี่ยโอ้โหแล้วเราขึ้นด้วย
A statement win on a crucial day, and now
ทุกคน อยู่ชั้นห้า ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับโรดรี้ร่างนี้ ก็บอกเลยว่าเป็นร่างหลักที่ผมใช้ประจำมาทุกคน
Really deserve
จะใช้คู่กับ
to have come through in such a difficult game
ดีแคน ไลนะ สลับกันไปมาทุกคน
they did. There's always
ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
feeling that the fear of losing is what ultimately decides.